หนุ่มกลัฟคณาวุฒินะครับที่วันนี้นะครับสี่ธันวาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มกลัฟนะครับอายุครบ
ครับ
ยี่สิบหก ปีบริบูรณ์แล้วนะ เรียกว่าหล่อวันหล่อคืนนะ ความสามารถนี่คือสุดปังนะครับนะ แล้วก็วันนี้นะครับลูกบอลของคุณบิ๊กกลัฟนะครับก็ไม่รอช้านะ รีบตื่นขึ้นมาอวยพรวันเกิดให้หนุ่มกลัฟตั้งแต่เช้าตรู่คุณผู้ชม ก็คือเวลาดีนะครับแปดโมงยี่สิบหกนาทีผ่านแฮชแท็กนี้ครับ ยี่สิบหก นะครับ ที เอช นะครับกันคณวุฒินะครับ Day และ keyword นะครับ Happy กลัฟ Day บอกเลยว่ามาแรงมากคุณผู้ชมนี่เลยติด เทรนด์ X ตั้งแต่เช้าตรู่นี่ปังจริงๆนะคนหนุ่มคนนี้นะ และถ้าใครไปดูในแฮชแท็กนะครับบอกเลยความน่ารักของแฟนคลับนะมีมากมายนะครับที่ทำให้หนุ่มกลัฟนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพ artwork สวยๆ คลิปเท่ๆนะครับแล้วก็รวมทุก moment ของการเติบโตของหนุ่มคนนี้นะเออทางดารี่นะครับก็ขอขออวยพรให้หนุ่มกลัฟมีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกการก้าวเดินนะครับ แฟนคลับทุกคนนะครับ ก็พร้อมจะ support หนุ่มกลัฟไปตลอดอย่างแน่นอนนะ
อื ม
แต่แฟนคลับคนไหนนะครับที่ยังไม่มีบัตร fan meet นะครับวันเกิดที่จัดขึ้นนะครับวันเสาร์นี้นะครับวันที่ เก้า ธันวาคมที่ เอ็ม ซี ซี Hall นะครับบางกะปินะครับก็สามารถไปจับจองกันได้นะ เพราะ line up เนี่ยบอกเลยปังมากนะครับมีเพื่อนซี้นะครับอย่างหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับมาด้วยคุณผู้ชมห้ามพลาดนะ อยากให้คุณผู้ชมได้ไปกันเยอะๆนะครับ กับ meet fan meet วันเกิดของหนุ่มกลัฟคณาวุฒินะอ่ายี่สิบหกปีแล้วนะ เรียกว่าเป็นวันเกิดอีกหนึ่งปีนะครับที่สุดประทับใจนะครับ ยังไงก็ติดตามผลงานของหนุ่มกลัฟกันได้นะครับ ปีหน้าก็จะมีดวงใจเทวพรหมนะครับและอจันนะครับ
อืม
เล่นกับสาวจีน่านะแค่
อืม
teaser ออกมานี่บอกเลยว่า หล่อทะลุจอ มีการแบบว่าบูบูนิดนึงด้วยนะ เออ
เออ
ไอ้นะครับ ไม่เขาเปิด teaser ไปแล้วนะ แต่ว่าเป็นเรื่องแรกของดวงใจเทวพรหมนะครับ กับอจันไงก็ติดตามผลงานของหนุ่มกลัฟคณาวุฒิกันได้ครับ
ครับผ
Okay.
ม